ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหน้าฝน หลายคนมาปรึกษาด้วยเรื่อง ตื่นมาและรู้สึกหนักหัวปวดหัว มีอะไรที่สัมพันธ์กับโรคปอดและทางเดินหายใจ วันนี้เรามาลองดูกันครับ สวัสดีครับ ผมหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไป สามารถเพิ่มสปีดเป็น 1.5 ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น นี่เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับที่หลายคนไม่รู้ว่าปวดหัวเนี่ยสัมพันธ์กับทางเดินหายใจ หนึ่งในสาเหตุที่สัมพันธ์กับโรคทางเดินหายใจก็คือ sinus headache หรือปวดหัวไซนัส อันดับที่2อยากให้เรารู้ก่อนว่าปวดหัวไซนัสไม่ใช่การติดเชื้อไซนัส ไซนัสอักเสบที่เรารู้กันก็คือการติดเชื้อไซนัส ติดเชื้อไซนัสหรือไซนัสอักเสบภาษาชาวบ้านเนี่ยประกอบไปด้วยปวดหัวไซนัสมีคัดจมูกมีน้ำมูกเหลืองเขียวมีไข้ นะครับแต่ในกรณีปวดหัวไซนัสเนี่ยมักจะเป็นเพียงแค่ปวดหัว นะฮะไม่ค่อยมีไข้ไม่ค่อยมีน้ำมูกเหลืองเขียวนะครับไม่ค่อยมีสัญญาณติดเชื้อ แต่ยอมรับฟังดีนะครับยอมรับว่าปวดหัวไซนัสเป็นหนึ่งในอาการของไซนัสอักเสบได้อ้าวสำหรับพ่อแม่ที่ฟังแล้วรู้สึกสับสนนะก็ให้จำแค่นี้ครับว่า ถ้าติดเชื้อในไซนัสเนี่ยก็อาจจะทำให้ปวดหัวได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราปวดหัวแสดงว่าเราต้องติดเชื้อไม่ใช่ งั้นการที่เราปวดหัวไซนัสไม่จำเป็นต้องกินยาฆ่าเชื้อนะครับต้องให้แพทย์ตรวจก่อนว่าจำเป็นหรือไม่ โอเคนะฮะปวดหัวกลางดึกเนี่ยจริงๆมีหลายสาเหตุแพทย์จะเป็นคนช่วยหาสาเหตุให้คุณ ปวดหัวกลางดึกถือว่าเป็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วง กรณีที่มีปัญหาอยู่ในสมองหรือก้อนในสมองหรือภาวะความดันในสมองนะครับ ปวดหัวกลางดึกยังอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคแอบแฝงได้ แต่ในที่นี้ผมพูดถึงปวดหัวเวลาตื่นนอน ปวดหัวเวลาตื่นนอนที่เราเปิดตาเนี่ยจะต่างจากการปวดหัวกลางดึก คนไข้ที่ปวดหัวกลางดึกมักจะให้ประวัติว่าหลับไปแล้วกลางคืนจะตื่นขึ้นมารู้สึกหนักหัว นะครับอันนั้นคือเราเรียกว่าปวดหัวกลางดึก แต่คนไข้ที่บอกว่าหลับไปแล้วตื่นมาแทนที่จะสดชื่น แทนที่จะดีกับปวดหัวตื่นมาแล้วหนักปวดหัวแบบอธิบายไม่ถูก อันนี้เราเรียกว่าตื่นมาแล้วปวดหัวหรือ morning headache นำไปสู่ประเด็นต่อไปก็คือ อยากให้เรารู้ก่อนว่าไซนัสคืออะไรไซนัสภาษาบ้านๆ ก็คือโพรงที่อยู่ในกะโหลกศีรษะเรา เป็นโพรงที่ติดมาตั้งแต่กำเนิดเป็นช่องว่างธรรมดานี่แหละครับ มีไว้ทำไมก็ยังไม่ทราบนะครับมีประโยชน์จริงไหมก็ยังไม่ทราบ นะครับแต่ที่แน่ๆไอ้โพรงเนี่ย มันมีเยื่อบุทางเดินหายใจ เยื่อบุนี้ก็สามารถผลิตเมือกผลิตหนองได้ติดเชื้อได้คือเราต้องรู้ก่อนว่าโพรงไซนัสพวกนี้เนี่ยลมเวลาเราหายใจเข้า มันก็จะเข้าไปที่ไซนัสแล้วออกมาได้ดังนั้นมันเป็นช่องปิดก็จริงแต่ว่าลมเข้าลมออกได้ มันเป็นช่องปิดก็จริงเวลามันมีการหลั่งเมือกมันก็ระบายเมือกออกมาเป็นน้ำมูกเป็นเสมหะได้ โอเคนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่ไอช่องไซนัสเนี่ยหรือโพรงไซนัสมันปิด ด้วยสาเหตุอะไรเดี๋ยวไปว่ากันแต่โพรงมันปิดหรือเราเรียกว่า ปากอุโมงค์ปิด พอปากอุโมงค์ปิดเนี่ย ภายในอุโมงค์มันก็จะเริ่มแน่นละ แน่นด้วยอะไรแน่นด้วยลมแน่นด้วยเมือก แน่นด้วยสารอักเสบ นะฮะไซนัสก็เปรียบเสมือนอุโมงค์ อุโมงค์ที่มีช่องระบายลงมาที่จมูกหรือคอข้างหลังนะครับก็คือปากอุโมงค์ ทีนี้พอเวลาอุโมงค์มันตันอย่างที่ผมบอกก็จะมีอาการปวดตึงได้ โอเคนะฮะเริ่มตามทันนะตึงแบบไหนครับก็จะตึงบริเวณโหนกแก้มถ้าไซนัสโหนกแก้มนะหรือที่ขมับที่หัวศีรษะเราเนี่ยก็คือถ้าตึงบริเวณไซนัสนี้นะครับหรือบริเวณกลางจมูกตรงนี้หรือกลางหน้าผากนะครับหรือบางคนตึงไปถึงข้างหลังได้ โอเคนะฮะดังนั้นพวกนี้เราเรียกว่าไซนัส headache ปวดหัวจากไซนัสมันจะปวดรำคาญมาก ปวดแบบ ร่างกายดูโอเคนะแต่ว่ามันปวดเฉพาะข้างบนนะเคยไหมครับ เราปวดแค่เฉพาะส่วนบนแต่ร่างกายข้างล่างเรายังแข็งแรงเรายังขึ้นลงบันไดเรายังทำอะไรได้อยู่แต่มันปวดหัวปวด นะ อันนี้เป็นสัญญาณของ sinus headache ได้ ทีนี้คำถามคือแล้วมันปวดได้ยังไงอย่างที่ผมแจ้งไปมันปวดเพราะว่าช่องหรือปากทางอุโมงค์มันปิด แล้วสาเหตุมีอะไรสาเหตุที่สัมพันธ์กับโดยเฉพาะฤดูฝนนี้หนีไม่พ้นคือภูมิแพ้ นะครับ อยากให้รู้ว่าปากทางไซนัสเนี่ยมันจะมีต่อมจมูกเนี่ย บังอยู่ ถ้าต่อมอยู่ในไซส์ปกติมันก็จะไม่ไปอุดรูของไซนัสลมก็จะเข้าออกได้เมือกก็จะวิ่งออกได้ แต่เมื่อไหร่ที่จมูกเราบวม นะฮะไม่ว่าจะบวมด้วยภูมิแพ้ติดเชื้อในฤดูฝนนะครับพอบวมมากๆมันไปอุดปุ๊บมันก็ปวด โอเคนะครับดังนั้นสรุปเลยนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมันงงฟังแล้วงงสรุปแค่นี้เลยครับคุณปวดหัวไซนัสอันเนื่องมาจากไซนัสมันปากทางมันปิดพอปากทางมันปิดลมไม่ไหล เมือกไม่ไหลมันก็คั่งพอคั่งมันก็ตึงพอตึงมันก็ปวด โอเคนะฮะกลับไปสู่หัวข้อต่อไปฮะ แล้วทำไมมันชอบปวดตอนเช้าล่ะ ในกรณีที่ตื่นมาปวดตอนเช้าเนี่ยผมจะโยงกับเรื่องเดียวก็คือภูมิแพ้จมูก ช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยก็เป็นช่วงที่ภูมิแพ้กำเริบหลายคนก็พอเวลานอนเนี่ยจมูกก็จะบวมก็จะคัดจมูกคนที่ไม่ได้รับการรักษานะครับหรือมีปัจจัยกระตุ้นกลางคืนก็จะอ้าปากนอนนะฮะตื่นมาก็จะคอแห้งจมูกก็จะบวมแต่บางคนไม่รู้ว่าตัวเองคัดจมูก บางคนไปรู้ก็คือปวดหัวตื่นมาทำไมมันปวดผิดปกติขนาดเข้านอนเร็วแล้วนะครับก็อยากให้ระวังว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรามีภูมิแพ้กำเริบเยอะอยู่ นะครับตื่นมาก็จะไม่สดชื่นปวดหัวบางคนต้องใช้ยาแก้ปวดพารายาอักเสบหรือบางคนต้องกินกาแฟเพื่อให้ตื่น นะครับ อันนี้คือปวดหัวสัมพันธ์กับทางเดินหายใจอ่ะมาดูแล้วยังไงครับสิ่งที่ผมอยากให้เรารู้คือช่วงนี้คนไข้มาหาหมอด้วยเรื่องปวดหัวหลายคนไปเข้าใจว่าตัวเองเป็นไมเกรน หลายคนเนี่ยชอบไปซื้อยาแก้ปวด กินปุ๊บก็จะกลับมาอีกว่าหมอมันปวดทุกอาทิตย์เลยมันไม่หายปวดสักทีเลย ก็บางคนก็จะตกใจจะไปสแกนสมองบ้างกลัวเป็นนู่นเป็นนี่บ้างจริงๆไม่ใช่เลยครับ แพทย์ของเราพอซักประวัติตรวจร่างกายเนี่ยจะช่วยเราได้เลยครับถ้าเขาเห็นจมูกเราบวมแล้วลักษณะการปวดเราสัมพันธ์กับตำแหน่งของไซนัสนะครับก็อยากให้เราฝากจุดนี้ไว้เพราะช่วงนี้ก็มีคนไข้มาไม่น้อยเลยครับแล้วเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจมาจากคนไข้คนหนึ่งนี่แหละครับก็คือปวดหัว รู้สึกตกใจเลยไปทำ MRI เลยเสียเงินมาเยอะมากเลยครับสุดท้ายลิขิตเรามาเจอกันก็ซักไปซักมาเด็กมันก็ดูเหมือนเป็นภูมิแพ้นะตรวจร่างกายจมูกมันบวมขอบตาดำนะครับแล้วก็ตื่นมาก็รู้สึกหนักหัวก็ลองให้เขา ไปกินยาดูแล้วก็พ่นยาผ่านไป1อาทิตย์กลับมาดีตื่นสดชื่นเห็นไหมครับเรื่องเล็กเลยครับแต่เขาไปขี่ช้างจับตั๊กแตน นะส่วนหนึ่งเขาก็กังวลมากก็เลยดิ้นรนขอหมอทำ CT บ้างขอหมอทำ MRI บ้างอะไรอย่างเงี้ยนั้นแนวทางการรักษาไซนัสเฮดเอกก็คือ1ถ้ารู้สาเหตุก็รักษาที่ต้นเหตุ ส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกสาเหตุหลักๆโดยเฉพาะหน้าฝนนี้ภูมิแพ้ อันที่2ก็คือ ถ้าไม่ใช่ภูมิแพ้มีอะไรอย่างอื่นได้ไหมที่ไปอุดหรือไปนั่นมีครับก็คืออะไรครับพวกริดสีดวงจมูกพวกกระดูกคดกระดูกเบี้ยวใช่ไหมครับหรือมีกระดูกงอกนะครับกระดูกพวกสเปอร์ทั้งหลายหรือเป็นบางคนเป็นก้อนมีมะเร็งมีอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเป็นวัณโรคหรือเป็นหูดอย่างเงี้ยครับซึ่งการตรวจร่างกายจะเป็นตัวบอกสาเหตุของเรานะครับแต่ top ตำแหน่งเลยยังคงเป็นภูมิแพ้อยู่นะครับ จะมีคนไข้ที่เป็นติดเชื้อไซนัสอยู่บ่อยๆอันนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุของปวดหัวไซนัสเรื้อรังได้ นะครับ อ่ะ ผมว่าสำหรับเรื่องสาเหตุผมอยากให้เราปรึกษาแพทย์ให้เขาหาสาเหตุให้เรา แต่บอกได้เลยครับว่าการรักษาไม่ยากครับขอให้เราเพียงแค่หาจุดให้เจอรักษาให้ถูกจุดการปวดหัวเราจะดีขึ้น แต่สุดท้ายนี้ การที่เราปวดหัวไซนัสอันเนื่องมาจากภูมิแพ้อย่าคิดนะครับว่าเราใช้ยาอย่างเดียวจะเอาอยู่ไม่อยู่นะครับ คนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยโดยเฉพาะภูมิแพ้ทางเดินหายใจเนี่ยไลฟ์สไตล์สำคัญที่สุด ผมพูดเสมอตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบัน ไลฟ์สไตล์สำคัญที่สุดเพราะภูมิแพ้เราต้องเพิ่มภูมิให้ตัวเองนะครับเข้านอนเร็วหลีกเลี่ยงอาหารกระตุ้นภูมิแพ้ออกกำลังกายโดนแดดนะครับ อ้าวหวังว่าคงได้ประโยชน์แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับท้ายนี้สำหรับใครที่ เห็นความสำคัญของช่องนี้เห็นความสำคัญของการรณรงค์โรคปอดและทางเดินหายใจ หนึ่งในวิธีที่คุณจะสนับสนุนได้ก็คือ มีหนังสือเล่มนี้ครับรู้รอดปลอดภัยมีไว้ก็ดีครับเอาไว้อ่านเพื่อรณรงค์นะฮะให้เราดูแลสุขภาพปอดการที่เรามีความรู้มันก็จะทำให้เราใส่ใจทำให้เราวางแผนการป้องกันได้ดีขึ้นนะครับหนังสือนี้หากใครสนใจสามารถสั่งผ่าน LINE Official จะมีเจ้าหน้าที่ประสานและส่งไปยังบ้านคุณ